หวานหมูเลยครับ รถไถใหญ่ลงไม่ได้ สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับวันนี้เรามาดูรถไถนาเดินตามครับ เอ้า เลี้ยวไปทางไหนอ่ะทางนี้บ่ โอ้อันนี้ถอดเสื้อเลยครับ ร้อน ยอด ไล่กันเลยครับ อ้าวเจอ ที่เมาที่เป็นแบบแฉกๆอีกแล้วครับ อันนี้เครื่องกี่แรงอ่ะ11แรงเลย11แรง9แรงบ่9แรงครับ โอ้ ชนตูดกันได้หรือพี่ มีจมไหมนี่มีจมไหม จมไหม ไม่จมบ่ หวานเลยครับได้ละเท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> อันนี้น่าจะ รับจ้างครับเพราะว่าฝั่งนู้นก็มี รับจ้างไถนะ นี่แหละมันมีคุณค่าก็ช่วงนี้แหละช่วงฝนมันเยอะครับ แล้วชาวนาก็เอารถใหญ่ลงไม่ได้ครับ ก็อาศัยรถไถนาเดินตาม ก้าวแรงครับ เราก็ลุยกับเขาไปเลยครับ เพื่อจะได้ให้ดูใกล้ๆ สองผานครับ นี่ก้าวแรงครับ ตัว ที่เมา หรือว่าคัดท้ายจะเป็นแบบหยักๆอันนี้จะจับอยู่ดีมากครับไม่ลื่น เป็น ย้อนยุคครับ ย้อนยุคแบบรถไถเดินตามครับเพราะว่า ปีนี้ฝนเยอะครับแล้วก็ ชาวนา เอารถแบบนี้เลยครับรถไถใหญ่ ไม่กล้าลง ต้องมีเหล็กด้านข้างครับหรือว่าล้อด้านข้างถึงจะลงได้แต่ส่วนมากเขายังไม่ได้เตรียมการครับก็เลยไม่ค่อยมีก็จอดกันครับ ก็เอา เจ้ารถไถนาเดินตามครับ แป๊บเดียวเหมือนกัน อันนี้สองผานอันนี้อีกสองก็กินไปเยอะเหมือนกันครับสี่ผานกัน มีไอ้ที่ใส่ปลาด้วยครับ น่าจะมีปลาครับ เนี่ยอันนี้จะคมดีมากเลย คมกับ ตัวโน้นครับลูกหญ้าเยอะ ตรงนี้หญ้าเยอะครับไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ มีคันแรงไม่แรงครับ อ่ะแซงละ <laughs> เดี๋ยวผมขอแซงก่อนผมแรง รับจ้างบ่ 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 ไร่เท่าไหร่ โอ้ไร่ละ300อู้ ชาวนา น้ำมันแพงครับแต่ว่าตัวนี้ต้นทุนประหยัด รับจ้างไร่ละ300 บาท เอ๊300นี่คาดด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ หรือว่าไถอย่างเดียว เร็วมากครับคันนี้ นี่แหละครับย้อนยุคต่อไปก็คันนี้ไถไม่ได้ก็เอาควายมาลงครับ เพราะว่าประเทศไทยจะย้อนยุคแล้ว ก็คือ เอาแบบบ้านๆอยู่แบบง่ายๆครับ ใครที่ประหยัดที่สุด ก็มีต้นทุนเลี้ยงชีพต่อครับใครที่ฟุ่มเฟือย ก็อาจจะ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ใช้วันละ ถ้าเต็มถังนี้ก็ทุกวันนี้น้ำมันแพงเนาะ200น่าจะ150น่าจะเต็ม จมป่ะ โอ้3 คันฝั่งนู้น เดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อน เอ๊ะ300นี่ทั้งคลาดเลยบอก อ๋อคลาดพร้อม300ครับ ประหยัดน้ำมันได้หรอ หมายถึงว่าเบ็ดเสร็จเลยครับ3,000เฮ้ยไม่ใช่300 <laughs> พูดผิด3,000โอ้3,000เป็นไปได้ไง3,000โอ้ เริ่มสวนกันแล้วครับ ไม่ไล่กันแล้ว โอ้ยขี้เมาทำไมมันเป็นหยักๆอยู่
ผมหมดเลยผมเติมมา
อ๋อเอามาเสริมบ่ อ๋อเสริมให้มันเป็นหยักๆก้าวแรงนี่แรงเหมือนกันดินี่ นี่ครับต้นทุนก็คือประหยัดต้นทุนนั่นแหละ หมดก็คือเสริม เพิ่ม ต่อ 300ครับ300ก็ คลาดไปด้วย จนเสร็จขบวนการครับเสร็จขบวนการในการทำครับ ในการทำนานะ300ครับ ก็ถือว่า ไร่ละถ้าไถงี้ไร่ละ150 บาท150 บาทก็คุ้มเหมือนกัน เป็นต้นทุนที่ต่ำครับ สำหรับชาวนา ถึงมันจะช้าแต่ว่า ก็ทำยังไงได้รถใหญ่ลงไม่ได้ครับประมาณนี้ ใครที่ไม่เคยดูครับหรือว่าโซนภาคอีสานส่วนมากจะโละหมดแล้วครับ แต่นี้เริ่มขึ้นมาใหม่ ย้อนยุคไปเมื่อประมาณ10 กว่าปี หรือว่า20 ปีที่แล้ว ชาวนายใครมีรถแบบเนี้ย ใครมีรถไถเดินตามแบบนี้ถือว่าค่อนข้างจะมีฐานะ ชาวนานะ เราไม่พูดถึงอาชีพอื่นอาชีพชาวนา เพราะว่าแต่ก่อนก็ 3-4 หมื่น 40,000 ทุกวันนี้ก็ 3-4 หมื่นกัน แต่ว่า เป็นรถมือสอง อันนี้มือแรกอันนี้น่าจะซื้อมา นานแล้วแหละ นี่ครับ ก็แบ่งกัน ก็เหนื่อยหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาผลิตขึ้น มาก็คือ รถไถนั่งตามครับ เขาเรียกว่า ฮ่องเต้อะไรประมาณนี้ <laughs> ก็คือนั่งไถครับอันนี้จะเหนื่อยหน่อย ถ้านั่งไถนี่ จะไม่เหนื่อยครับแต่ว่า เขายังไม่พัฒนาครับโซนอำเภอบ้านกรวดครับแต่ว่าโซนภาคกลางเขาพัฒนาหมดแล้ว แต่ต้องลงทุนอีก ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน ก็เอาแบบนี้ไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ